เราคงเคยเห็นนะครับในในปัจจุบันเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็จะมีภาพ ผมเห็นเขากระจาย นะเผยแพร่กันทั่วไปอย่างเช่นเขามีภาพ ซึ่งเขาถ่ายให้เห็นนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกเนี่ยเล็กขนาดไหนนะแล้วออกมาจักรวาลสุริยะจักรวาลใหญ่ขนาดไหน พ้นจากสุริยะจักรวาลไปเป็น กาแล็กซี่ทางช้างเผือกแล้วขึ้นไปทางช้างเผือกออกไปเป็น stellar เป็นอะไรอะไรแล้วก็โอ้ออกไปจนกระทั่งไปถึงชายขอบลงไปแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับไปจนกระทั่งจะสุดแล้วในสุดก็คือว่าว่าไปแล้วเนี่ยโลกนี่จริงๆแล้วเป็นยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเศษ เชื้อราเล็กๆนะฮะในจักรวาลแล้วแล้วไอ้เราที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรกันนะ นะในในจุดเล็กๆในจักรวาลเนี่ย คือถ้าเราดูแบบธรรมดาเราก็เพียงแต่ว่าอ๋อเออมันก็เล็กแค่นี้แหละก็จบ แต่ถ้าเผื่อว่ามันดูแล้วมันเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วทั้งหมดนี่มันบอกอะไรเรา การที่มีโลกอยู่เพียงแค่นี้และตัวเราก็ยิ่งอยู่ในโลกยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่ในจักรวาลที่เวิ้งว้างกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยมันบอกอะไรสิ่งนี้มีความหมายไหม ถ้ามันมีมันคืออะไรนะนี่เป็นเป็นความหมายที่กว้างที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากิจกรรมสำคัญของ มนุษยศาสตร์เนี่ยนะก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงที่ว่า มนุษยศาสตร์จะมีบทบาทได้นะครับบทบาทที่สำคัญก็คือทำอย่างไรที่ทำให้มนุษย์ คิดแสวงหาและประกอบสร้างความหมายนั้นขึ้นมา แต่การกระทำเช่นนี้ จะต้องอาศัยอะไรบ้างนะในขณะนี้ผม อยากจะพูดถึง สองประเด็นด้วยกันนะครับสองประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือว่าไม่ว่าวิชาไหนก็ตามของมนุษยศาสตร์เนี่ยถ้าเราให้ความสำคัญกับการประกอบสร้างความหมายนะเราก็จะเห็นชัดเลยนะครับว่าเราเรียนภาษาไปทำไม เออไม่ใช่ว่าเราเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่จะ รู้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะถ้าแบบนั้นเนี่ยไปโรงเรียนสอนภาษาก็ได้ นะแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อเทปมาเรียนก็ได้แต่ก็เข้ามาเรียนคณะมนุษยศาสตร์เพื่อเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาฝรั่งเศสเรียนภาษา สันสกฤตนะหรือเรียนภาษาฮินดีเนี่ยเรียนไปทำไม ถ้าบอกว่าเรียนจบไปแล้วเพื่อไปเป็นมัคคุเทศก์อันนั้นอันนั้นเป็นมนุษยศาสตร์หรือเปล่า นะเราเรียนภาษาแบบมนุษยศาสตร์เนี่ยเรียนไปเพื่ออะไร ก็ต้องตอบว่า แม้กระทั่งวิชาภาษาเรียนไปเพื่อที่เข้าใจว่า คนในภาษานั้นน่ะเขาประกอบสร้างความหมายของตัวเขาของชีวิตเขาของสังคมเขาของโลกของเขาเนี่ยและสิ่งที่เขาต้องเกี่ยวข้องเนี่ยยังไง นะแล้วเราจะได้เรียนรู้จากการเรียนภาษาตรงนั้น เราเรียนประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็เช่นเดียวกันเราไม่ได้เรียนเพียงเพื่อที่จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ใครเกิดใครตายยังไงนะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าประวัติศาสตร์มันทำให้เราเห็นว่ามนุษย์ในที่ต่างๆที่ผ่านมา ได้ มีการประกอบสร้างความหมายนั้นขึ้นมาอย่างไรแล้วมันส่งผลแล้วมันก่อให้เกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ดังนั้นในการเรียนมนุษยศาสตร์เนี่ยนะมันก็คือเรียนแบบอย่างของการประกอบสร้างความหมาย นะ นะก็คือเรียนแบบอย่างคล้ายๆว่ามันมีแบบอย่างอยู่ว่าเป็นเป็นตัวเป็นตัวว่าอันเนี้ยเขาทำกันแบบนี้เขาทำกันแบบนี้แต่ถามว่านั่นเป็นคำตอบหรือไม่ผมคิดว่าคงไม่ใช่ นั่นเป็นเพียงการที่เราได้รู้แบบอย่างเพื่อที่ในที่สุดแล้วเนี่ยผู้ที่เรียนก็จะได้นำเอาแบบอย่างนั้นเนี่ยมาประกอบอะไรต่ออะไรของตนเองต่อไป ทีนี้ข้อสองนะก่อนที่จะจบในอันนี้ผมก็จะพูดถึงอันที่สองนะอันที่สองสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง เน้นนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเน้นก็คือว่า เรา เรามักจะนึกถึงมนุษยศาสตร์ในฐานะที่เป็น คณะนะเป็นคณะเป็น วิชาการที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วก็ ร่ำเรียนกันแล้วก็จบออกไปนะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแหละแต่ผมคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูความเป็นมาของมนุษยศาสตร์เนี่ย ความเป็นมาของมนุษยศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเมืองนะครับ เป็นการเมือง นะฮะ ไอการเกิดขึ้นของวิชาการอย่าง อย่างอย่างที่ตะวันตกเรียกว่ามนุษยศาสตร์นะฮะ humanities เนี่ยนะมันจริงๆแล้วมันก็คือเมื่อก่อนนี้เนี่ย คนที่เรียนวิชาช่างวิชาชีพ แรงงานเนี่ย พวกนี้เขาไม่ให้เป็นพลเมือง นะเขาเขาไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจได้เนี่ยจะต้องเป็นพูดง่ายๆชนชั้นสูง มีทรัพย์สมบัตินะแล้วก็มีเวลาครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ ว่าว่าเป็นเรื่องความดีความจริงความงามความอะไรนะครับนะคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะให้คนเนี่ย นะ พอเรียนเสร็จเรียบร้อยก็มาหาคำตอบร่วมกันของชุมชนทางการเมืองต่างๆนะอย่างถ้าย้อนกลับไปสมัยกรีกสมัยโรมอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นวิชาการซึ่งจะสอนคนขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปสู่กระบวนการทางการเมืองนะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับ การกิจกรรมทางการเมืองแบบมนุษยมนุษยศาสตร์เนี่ย มันมันคือการเมืองที่ไม่ใช่ การทำให้เป็นการเมืองโดยตรง นะพูดง่ายๆคือว่าไม่ใช่มาทะเลาะการเมืองกัน แต่เป็นการพูดและสนทนาการเมืองโดยใช้ สิ่งที่มันไม่ใช่ข้อขัดแย้งในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าเราเรากำลังจะถกเรื่องการเมืองไทยนะครับ ในคณะรัฐศาสตร์คงคงพูดอะไรอย่างหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งแต่ในคณะมนุษยศาสตร์เนี่ย การพูดคุยเรื่องการเมือง อาจจะนู่นเลยครับ ไปคุยกันถึง สภาพสมัยอยุธยา นะสมัยสุโขทัยจริงๆแล้วเนี่ยการคุยเรื่องนั้นมันไม่ใช่เพื่อไปเพื่อไปคุยเรื่องนั้นอย่างเดียว แต่มันเป็นการคุยการเมืองนะฮะหาประเด็นที่เป็นเชื่อมโยงกับสังคมและการเมืองอยู่ในนั้น เพียงแต่มันได้ ในภาษาอังกฤษก็คือว่ามันไม่ได้ถูก ทำให้เป็นประเด็นที่ politicize นะในในยุคสมัยปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในหลายเรื่องมันจึงทำมนุษยศาสตร์จึงทำให้เราพ้นข้อจำกัดของ ของปัจจุบัน ได้เยอะ นะไม่งั้นนี่เราจะถูกกรอบปัจจุบันตีกรอบ เวลาเราพูดถึงการเมืองเนี่ยเราก็จะพูดกันแต่ พูดกันแต่ สิ่งที่เกิดขึ้น หนังสือพิมพ์เกิดอะไรขึ้นนะเวลานี้เกิดอะไรขึ้น แต่มนุษยศาสตร์ทำให้เราเห็นได้ว่า ย้อนกลับไปพันปีก่อน เออมันอะไรกันมันอะไรกัน นะ แล้วหรือว่าในประเทศนั้นสังคมนั้นสังคมอื่นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างไร จีนเกาหลีญี่ปุ่น หรือจะเป็นแอฟริกานะหรือยุโรปสมัยศตวรรษที่ สิบแปด คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เรา สามารถที่จะมีจินตนาการที่ออกไปจากข้อจำกัดที่ตีกรอบเราอยู่กับความหมายที่คลุกกันอยู่ในปัจจุบันได้ แล้วสิ่งเหล่านั้นแหละมันจะทำให้เรา ขยายพรมแดนขยายมุมมองที่กว้างออกไปมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าอันนี้คือเป็นบทบาทที่สำคัญของมนุษยศาสตร์
ขอบคุณอาจารย์วีระมากครับ ก็คือ สรุปง่ายๆก็คือมนุษยศาสตร์สอนให้เรามองไปทางอื่น มองไปที่อื่น ออกไปจากปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะได้ค้นพบว่าที่อื่นเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเวลาและสถานที่นะครับ มองไปในเวลาอื่นหรือสถานที่อื่นเพื่อเป็นการเปิดกว้างนะครับ มุมมองให้เราคิด และเพื่อให้เรางงกับความเป็นมนุษย์ของเรามากขึ้น <laughs> ใช่ไหมครับ คือส่วนใหญ่คำขวัญตอนที่ผมมาตอนที่ผมอยู่คณะก็จะอะไรนะ อักษรศาสตร์มนุษยศาสตร์สอนคนให้เต็มคนนะครับ แต่ตอนนี้เราได้คำขวัญใหม่จากอาจารย์วีระนะฮะ สอนให้งงกับความเป็นคนของตนเองนะครับก็จะเอาอันนี้ไปใช้นะฮะ ก่อนอื่นจะขอแปลเป็นภาษาอังกฤษแป๊บหนึ่งนะฮะวิทยากรหรืออาจารย์นันจะเสริมอะไรก่อนไหมตอนนี้อ่าอ่าครับ อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอแปลนิดนึงนะฮะ I'll translate the the first part of the presentation first, otherwise it will be too much to uh, to translate later on. Um, We've been talking about the roles of humanities nowadays, and um, we start with uh, Prathanadit. He mentioned that, you know, um, also, altogether we need to take a look at, uh, in terms of humanities, is a kind of self-reflexive study, is a kind of inward looking into oneself, And um, to study um, the real state of human beings. And for him, ethics, you know, underline the state of knowledge in so many ways. And he concludes by, you know, stating two points. The first one is to study humanities, to know oneself, you know, according to Shakespeare, right, to, to thy oneself be true. Um, and then the second one is to realize that the state of change always exists. You know, everything is changeable, everything is mutable. Whereas we move, and then we move on to Ajahn Anand's presentation, of course, you know, he listed so many books that he, you know, he have, have been reading, you know, throughout his academic life. And um, basically, he, he think that, you know, the idea of history by Collingwood is a very important book because um, he realizes from reading this book is that, you know, history is not just pro the provision or the, uh, uh, the supply of knowledge, but is a kind of the thought that exists in history formation or in historiography that counts. And um, also he, he another book that impressed him a lot is Nietzsche's On the Genealogy of Morality. Um, he said that, you know, morality doesn't exist on its own, but it has its, its historical dimension. And it comes from this Manichaean um, fighting between the two sides, the, the good and the bad or something. And then, you know, so basically there is no objective ground rule to morality. I'm not sure whether I'm right or not, but it is my interpretation of his thought. And then move on to Ajahn Weera, it's kind of deconstructing a little bit. And, you know, if um, Collingwood say something like, you know, all history is thought, but then Ajahn Weera thought that maybe all thought is history. Um, in that sense, you know, um, Ajahn Weera draws us to take a look, take into consideration the conditions and um, the, the context of knowledge, especially in the humanities. And humanities um, is the study of the same subject, but in different contexts. Basically, we discuss certain issues that are perennial, such as um, justice, goodness, beauty, but somehow the, the contexts are different. And that's why we need to keep studying humanities, because it delivers different answers to the same question. Um, and then um, also, you know, he stated that, you know, there are two important notions that we need to take um, into consideration when we study humanities. The first one is language. Um, we study language not, you know, only to be the, the tour guide, but we study how language somehow construct human beings, especially um, how language um, communicates our own thought and shape us to, to, to be who we are right now. Um, and then the second point that he thinks is very important is politics, not direct politics, but the politics of knowledge, and is somehow very important. It's kind of like, you know, very similar to um, Ajahn Anand's mentioning of Nietzsche's book on the genealogy of morality. There's somehow, you know, even in terms of morality, there's always politics underlying this, you know, issue. Um, So it's not direct politics that count, but somehow it's more like a conversation with politics in the past or with the conflict that happened in the past eras or in different contexts. So somehow humanity um, presumes some something like distant, you know, that we can talk or we can discuss certain issues that happen in the time past, you know, or in different contexts. Um, so I think, you know, that's for the first part when we discuss the role of humanities, and now we move on to the second part with the, the future of humanities and what the guest speakers think about this. Uh, let me swap in Thai and I'll come back to you later. Uh, ตอนนี้มาส่วนเรื่องเรื่องที่สองนะครับจะต้องนิมนต์พระคุณเจ้านะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับคือจริงๆหัวเรื่องในวันนี้ก็คือเรื่องของบทบาทและอนาคตของมนุษยศาสตร์นะครับคราวนี้เราก็มาถึงส่วนหลังจากที่ฟังส่วนแรกไปแล้วนะครับจะเห็นว่าบทบาทของมนุษยศาสตร์มีมากมายนะฮะอาจารย์อนันต์ก็เป็นเรื่องของการใช้นะครับเรื่องของการใช้ความรู้ไม่ใช่เพียงแค่คำที่อยู่ในลอยๆหรือว่าอย่างที่อาจารย์วีระบอกก็คือเป็นการค้นหาตัวตนมนุษย์นะฮะรวมไปถึงเรื่องของการดูว่ามนุษย์เนี่ยประกอบสร้างความหมายอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วโรลองบาร์ก็พูดเป็นอะไรนะ homo significans อะไรที่มนุษย์เราไม่ใช่ homo sapien แต่เป็น homo significans ไม่ใช่มนุษย์ที่รู้แต่เป็นมนุษย์ที่สร้างความหมายซึ่งอันนี้กลุ่มนักมนุษยวิทยาจะเอาไปใช้เยอะมากนะครับคราวนี้เรามาสู่ส่วนที่สองก็คือคำถามว่ามองไปในปัจจุบันแล้วมองไปในอีกสิบปีข้างหน้านะครับจากปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนนิยมที่มันเข้ามานะฮะตัวผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยผมตระหนักดีถึงความโหดร้ายของระบบทุนนิยมที่เข้ามาทำลายระบบการศึกษานะฮะขนาดจำนวนนิสิตนักศึกษาในชั้นเรียนนะฮะการกำหนดภาระงานของอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยต้องขอบ่นนิดนึงแต่ว่ามนุษยศาสตร์นะครับในอนาคตนะครับในโลกทุนนิยมที่มันจะเลวร้ายหรือว่ามันจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ทราบว่าท่านพระคุณเจ้าเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรจะบทบาทตรงนี้เนี่ยของมนุษยศาสตร์จะเข้าไปช่วยอะไรได้บ้างหรือว่ามันจะแผ่วลงไปเรื่อยๆแล้วมีสาขาอื่นขึ้นมาแทนหรือว่าเราจำเป็นจะต้องยึดโยงอยู่กับมนุษยศาสตร์ต่อไปนะครับเรียนเชิญพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร ฟังคณะอาจารย์ทั้งสองท่านได้เสวนาก็ออกอรรถรสดีนะ แต่ฟังพระพูดนี่ก็ ไปแนวเย็นๆสบายๆนะ ก็คือ <laughs> เอ่อ อย่าสับสนกับเรื่องของความเป็นคน ก็คือว่า วิชาว่าด้วยความเป็นคน ให้ตั้งเป้าหมายหนึ่งเดียว ต้องพ้นทุกข์